เห็นยอดกระถินแล้วก็คิดอยากกินตำข้าวปุ้นเนาะคิดเฮ็ดหยังจัดเลยค่ะ
คิด
บอกเลยว่าผักที่บ้านแว่นเนี่ยไม่มีโอกาสเก็บเพราะว่าโดนแว่นสอยไปซะก่อนยอดป่งมาไม่ได้ต้องโดนตัด
แก่ เห็น
อ๋อที่เราไม่เด็ดเพราะเราชอบตัดนี่เองคาวตองนี่เอาไปกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อส่วนคนบ่มักก็บอกว่ามันเหม็นคาวดูถั่วพูมีแต่เพี้ยแว่นว่าจะเอาอะไรมาฉีดอยู่นะแต่ยังไม่มีเวลาซีก็บอกมาตั้งหลายสูตรแต่หาเวลาทำอยู่ปล่อยให้น้องมดกับน้องเพี้ยกินไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวมาจัดการผักหอมเปรย์บอนนี่ก็มีนะทุกคนก็ตัดดอกออกเลย
ผัก ดู แวะ เอฟ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ แว่น
ผักนี่มีให้เก็บทุกวันนะคะแต่ว่ามีอย่างให้เก็บก็เก็บอันนั้นระหว่างที่เราเก็บนะมันก็ทยอยกันเติบโตว่าเราปลูกไว้หลายอย่างนะเราก็จะไม่ต้องรอว่าอันไหนโตก็กินอันนั้นผักนี่มันป่งยอดออกเร็วด้วยก่อนก่อนก่อนนู้นซื้อข้าวโพดมาว่าจะมาทำตั้งหลายมื้อหลายวันก็ไม่ได้มาทำสักเก็บไว้นานอย่างนี้จืดแน่เลยจะให้อร่อยต้องเก็บสดๆทำสดๆมื้อนี้จะให้คุณสามีทำน้ำหมักสาลีให้เดี๋ยวแว่นก็จะเป็นคนปอกคนล้างคนหั่นคนซอยเตรียมไว้ให้เขาแหละแต่ว่าให้เขาปั่นแล้วก็ให้เขาต้มให้
แล้ว ระ เพราะ แบบ แล้ว มือ มา ที ถ้า สด กิน เตรียม ต้ม
ก็ไม่ได้ยากหรอกค่ะใส่หม้อเปิดไฟแกะออกมาก็พบว่าได้เม็ดเยอะมันเป็นบางมื้อบางวันนะทุกคนที่เราจะคิดอยากอะไรสักอย่างแต่ละมื้อเนี่ยบ่ได้คิดอยากนะตำข้าวปุ้นเนี่ยมื้อนี้คืออยาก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 ตั้งแต่เช้าเลยว่าดีที่อยากอย่างก็ทำกินเองเลยได้รสชาติไหนยังไงปรุงก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะใครจะมาทำให้กินเพราะว่าบางทีจะไปซื้อก็ไม่มีขายว่าแว่นอยู่บ้านนอกนะคะบ่ได้อยู่ในเมืองถ้าอยู่ในเมืองนี่จะมีขายทุกอย่างอยู่บ้านนอกกับอยู่ในเมืองมันก็มีทั้งข้อดีและข้อข้อเสียระหว่างที่แม่ตำอยู่นะน้องเชอก็มายืนเฝ้าค่ะทุกคนเพราะว่าเวลาน้องตื่นมานะน้องก็จะหิวข้าวเลยบางทีแม่ก็ทำให้ทันบ้างไม่ทันบ้างตำข้าวปุ้นใส่มะถั่วดินจะเป็นกินไหมเนี่ยเพราะปกติเคยตำแต่ใส่มะฮุงอ่ะใส่มะกอกลงไปอีกมีคนบอกว่าถ้าตำข้าวปุ้นอย่าใส่มะกอกแต่ว่าด้วยความอยากก็เลยใส่ไปเลยเพราะว่าชอบส้มตำที่มีมะกอกที่นานี่ก็เลยปลูกไว้เยอะเลยแต่ยังบ่ได้เป็นลูกจากต้นเลยว่าต้นใหญ่เลยนะแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้ามะกอกด้วยวิธีเก็บมะกอกไว้กินนานๆเนี่ยค่ะได้เก็บไว้กินตอนที่มันบ่มีปลาร้าชอวันดีหมดไปแล้วอีกกวดนึงความที่เราอยากกินวันนี้เราก็เลยตำไปเยอะมากเดี๋ยวตำแล้วก่อนจะเอิ้นน้องมากินนะอันนี้ก็คือลวกผักก้านจองใส่น้ำทุกคนแต่ว่าไม่รู้ทำถึกสูตรไหมว่าใส่ลงไปตอนมันฮ้อนๆเลย
พอ เลย อย่างอะ แต่ แต่ อยาก เอง กิน ไข ถ้า อยู่ บาง ลอง เนี่ย แต่ ที่ แต่ แล้ว ขอ จะ อา ด้วย มาก อ่ะ แต่ เพราะ อ่ะ
แล้วก็ใส่ผักหอมเปรย์ลงไปอีกบ่เป็นตำขนมจีนขนมเส้นแล้วมั้งเนี่ยเอิ้นว่าตำมั่วแหละต้องรีบตำรีบกินและลูกร้องแล้วทุกแม่ก็อยากกินลูกก็อยากกินแต่ลูกก็เหมือนแม่จะทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะโอ้ยตำส้มตำของเราก็เสร็จสักทีโรยเจียวกระเทียมใส่ลงไปอีกนี่ค่ะเสร็จแล้วพร้อมกับผักเดี๋ยวไปเอิ้นน้องก่อนบึดนึงกินคนเดียวแล้วมันบ่ค่อยแซ่บอันนี้ก็คือน้องมากินด้วยนะคะสองคนบอกเลยว่ามื้อนี้นะบ่สมอยากเพราะว่าเวลากินจริงๆก็เออธรรมดามันก็บ่แซ่บสมกับที่เฮาอยากนะว่าธรรมดาธรรมดาส่วนน้ำข้าวโพดนี่ถึงขั้นตอนปั่นแล้วก็เอาไปกรองแล้วก็เอาไปต้มมาดูน้องเชอมีเพื่อนเยอะเลยวันนี้เวลามีเพื่อนมาเล่นนำหลายๆนี่นางก็แอบห่วงของเล่นรถที่แม่ซื้อให้นางก็เล่นเป็นแล้วนี่ซื้อมาสองร้อยกว่าบาทปกติน้องเชอก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะทุกก็จะเล่นแต่กับพ่อกับแม่พอมีเพื่อนมาเล่นด้วยก็ไม่อยากให้เขาเพราะว่าเวลาเขาจะกลับก็ร้องตามเวลาเห็นพ่อตากผ้านะมาช่วยพ่อตากผ้าตลอดเลยอ่านี่น้ำข้าวโพดสุกแล้วทุกคนสีเหลืองเลยกินมากร้อนๆเนาะแว่นก็จะเทใส่แก้วแล้วก็เอาข้าวโอ๊ตใส่ลงไปด้วยกินแบบเนี้ยอร่อยแล้วก็เข้มข้นด้วยนี้แค่นี้ก่อนนะคะไม่มีอะไรมาก
โอ้ เขา เดี๋ยวจะ คน โอ้ ที นี่ กับ บอก เพราะ มา แบบ ดา มา เว อยู่ ตัว ปก ก็คน แม่ กับ แล้ว อา น่า กิน และ วัน ไปแล้ว บาย
สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ